ขอเดชะใต้ฝ่าทองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพุทธเจ้านายลักษณ์เลขานิเทศ ท่านรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก คุณสมเกียรติแสงสุวรรณ ผู้แทนพระองค์ ท่านหญิงสวรี ตลอดจนปวงข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาชุมนุมอยู่ณหน้าพระบรมรูปแห่งพระองค์ท่านแล้ว พระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า มีความศรัทธาต่อพระบารมีของพระองค์แม้จะกาลเวลาได้ล่วงเลยมาหลายร้อยปีก็ตาม ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย มีจิตที่เป็นกุศลที่ขอประกาศต่อหมู่เทพยดาผู้รักษาพระองค์ว่า โคนโตเทวสังคา ดูก่อนหมู่อมรนิกรยักษ์สัตว์คนพันกุมภกันธนาทั้งหลาย อาทิมีท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระองค์ท้าวทัตรสท้าวรุนหกท้าวรุนปักท้าวกุเวรุราช ทั้งกับสมเด็จวัชรินทร์เทพยโกสีผู้มีมหิทธิอำนาจมีทิพยโสตทิพยจักขุอันประเสริฐบังเกิดอยู่ในทิพยพิมานมาศและเทพยเจ้าซึ่งเนาอยู่ในภูมิพฤกษบันตากาศชกามาวจรโสรสพรมพิภพ อีกทั้งองค์มเหศวรวิษณุนพประเคราะห์ เทพยดาทวาทศราศีสถิตกับทั้งเทพยสัพปตพิสนกษัตริย์ดาราและเทพยไทยอันอภิบาลบำรุงรักษาพระมหานครพระบรมมหาราชวังพระที่นั่งเสวตฉัตรมนเทียรรัตนปราสาท ตลอดจนเทวดาผู้รักษาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบรมวงศานุวงศ์ ขออัญเชิญทวยเทพยดาทั้งหลายจงมาสโมสรสันนิบาตในมหาพิธี อ่านวงการ